FC นะฮะได้ฝากมาถวายชื่อว่าพี่สศิธรเพชรคงนะครับผมเคยมีคนถูก นะครับ10 งวดติดนะครับ ผมจะมาหยิบเลขเสี่ยงดวงอีกหนึ่งครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมไม่ได้มาแก้บนอันใดนะครับแต่มี FC ฝากของมาถวายนะครับผมเพราะเขาถูก ลาวนะครับผมถูก ลาวนะฮะก็ฝากของมาถวายนะครับผม FC ของผมบอกชื่อได้เลยว่าเป็นพี่สศิธรเพชรคงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไป ถวาย ของให้แม่ย่าตะเคียน ดีกว่าครับผมไป นี่นะครับทุกคนจะมีกล้วยมีส้มมีขนมมีน้ำมีหมากพลูมี พวงมาลัยดอกไม้สดนะครับ รอบนี้ต้องบอกก่อนว่ามาเป็นรอบที่3แล้วนะครับทุกคน แม่ย่าให้โชคนะครับ FC ก็ฝากมาถวายนะครับผมแบบนี้นะฮะถ้าใครถูก ก็ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้ก็ตั้งจิตใจอธิษฐานกันมาได้เลยนะครับ แม่ใจดีนะครับให้จบถ้าท่านจะให้ท่านก็ให้นะครับ สาธุวันนี้นะครับผมลูกช้างนะครับผมได้มาถวาย ของนะครับผมเป็น ผลไม้หมากพลู ขนมของหวานแล้วก็น้ำนะครับผม ซึ่งมีนะครับ FC นะฮะได้ฝากมาถวายชื่อว่าพี่สศิธรเพชรคงนะครับผม แก ได้ รับโชคนะครับผมแกนึกก่อนที่แกจะ ได้รับโชคแกได้นึกถึง องค์แม่ตะเคียนทองปทุมวดีเกสรและแม่ตะเคียนทองทรายทองนะครับ แกนึกถึงแกก็ได้รับโชคนะครับผม ก็แกก็ฝากมาถวายก็ขอให้ แม่ย่านะครับผมก็ให้ประสิทธิ์ พรนะครับผมเป็น พรมงคลให้แก่พี่สศิธร เพชรคงแล้วก็ FC ทั้งหลายของน้องแสงด้วยนะครับผม สาธุ นี่นะครับ น่อง ขนมหวานไม่ค่อยมีนะครับก็ได้มาอันเดียวแล้วก็เป็นขนมขบเคี้ยว นะครับ อันนี้ เป็นดอกไม้สดนะครับทุกคน เป็นดอกไม้สดเดี๋ยวเราจะเอาไป น่าจะเอาไปไว้แขวนตรงกิ่งตรงต้นหรือเปล่าเนาะ ตรงต้นข้างหน้านะครับ นี่นะครับเป็นดอกไม้สดนะ อนุโมทนาบุญกับพี่ศศิธรในคงด้วยนะครับขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับครอบครัว มีเงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่ นะครับผมอนุโมทนาบุญกับพี่ศศิธรเพชรคงด้วยนะครับ แล้วขอบุญนี้นะครับ ขอให้ FC ของน้องแสงทั้งหลายนะครับทุกคนขอให้ เงินทองไหลมาเทมาทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม สาธุ แล้วเรามาสุดท้าย ก็ เป็น สิ่งที่ FC ทุกคนรอคอยนะครับผมจะมาหยิบเลขเสี่ยงดวงอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ถ้าแกให้นะครับถ้า องค์แม่ย่าตะเคียนทองแกให้แกก็ให้นะครับ ครั้งที่แล้วเราจะเก็บไว้นะครับแต่มี คอมเมนต์มี FC คอมเมนต์ว่า ถ้าเขย่าแล้วต้องเอาใส่ที่เดิมแล้วเขย่า กันเลขเบิ้ล โอ้ได้2ใบ <laughs> หยิบมาเป็น2ใบเอาอันนี้ก่อน เป็น7 10เอาอีกแล้ว ก็ถือว่าครบนะครับ ก็พี่ๆเอาไปตีเอาเองนะ ก็โอเคนะครับก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับผมถ้าใคร จะแทงหวยก็ขอให้ระลึกนึกถึงนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ ชาวบ้านกราบไหว้บูชานะครับผมเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ก็ก่อนจะแทงหวยก่อนจะอะไรก็นึกถึง องค์แม่ย่าบ้างก็ดีนะครับเผื่อท่าน ให้โชคถ้าท่านให้ท่านก็ให้นะครับพี่นะ โอเคนะครับเคยมีคนถูก นะครับ10 งวดติดนะครับที่ผมฟังประวัติมานะฮะจากที่นี่เลยนะครับทุกคน โอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยกันนะครับผมคลิปหน้าอยากให้ผมไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ